เฮ้ย วอด วาย แล้วกูคนรู้ยิ่งฉิบหายมาเผยแผ่อะไรทำ รายได้กูหด เล่นมาทุบหม้อข้าวพวกเราจนหมด มีหวังต้องอดทนทางทำมาหาเงิน แต่ก่อนร่อนชะไรรายได้งดงามดูฤกษ์ดูยามไม่มีเคอะเขินหลอกพกเซ่อซ่าให้เงินมาใช้เพลินแต่ตอนนี้ขาดเขินเพราะเงินมันไม่มาใครว่าอาจารย์เบียร์ทำเฮียปี้ป่นในเงาผู้คนมาวนคะขาดูดวงใบ้หวยรวยร่วงราคาต้องนั่งเศร้าเกาขาไม่มีคนมาอีกแล้วมารวมหัวล่อมันขยันปั่นข้อหางัดหลายมาตราให้มันดิ้นหราติดแห้วดูหมิ่นศาสนาใช้วาจาเหมือนแมวเราต้องเล่นมันแล้วให้มันกินแห้วเหี่ยวไป เฮ้ย วอด วาย แล้วกูคนรู้ยิ่งฉิบหายมาเผยแผ่อะไรทำ รายได้กูหดเล่นมาทุบหม้อข้าวพวกเราจนหมดมีวันต้องอดทนทางทำมาหาเงินแต่ก่อนร่อนชะไรรายได้งดงามดูฤกษ์ดูยามไม่มีเคอะเขินหลอกพวกเซ่อซ่าให้เงินมาใช้เพลินแต่ตอนนี้ขาดเขินเพราะเงินมันไม่มาใครว่าอาจารย์เบียร์ทำเฮียปี้ป่นในเงาผู้คนมาวนคะขาดูดวงใบ้หวยรวยร่วงราคาต้องนั่งเศร้าเกาขาไม่มีคนมาอีกแล้วมารวมหัวล่อมันขยันปั่นข้อหางัดหลายมาตราให้มันดิ้นหราติดแห้วดูหมิ่นศาสนาใช้วาจาเหมือนแมวเราต้องเล่นมันแล้วให้มันกินแห้วเหี่ยวไป